พี่ป้าเสร็จกำลังมา เจ้าจำมันเบิดบอก นี่เราเจ้าจำ
แต่ไหนของป้า
เจ้าจำนี่บอก ข้าวอีกที
สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับยาย ขอบคุณค่ะ ให้หัวใจยายมา คุณแสงอะไรเนี่ย คุณแสงจันทร์สวัสดีค่ะนะคะ
อากาศเนี่ยประดาปูอยู่มั้ย
ค่ะไทยให้มันได้หนาว กำลังมาปลูกใหม่อยู่
เออไม่ผู้ใดเห็นกางเกงปะ ลายแบบเดียวกันของป้านี่แหละแต่ว่าสีชมพู
เขา
มันของผมไม่เสือ
ใครเราบอกกันว่ามีคนเห็นอยู่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เอฟ ซี ใส่แล้วก็คือมันของไม่เด้อะไรเนี่ย แต่มีอีกสีหนึ่งอยู่
ของผมมันเป็นสีชมพู
เออ
มันบ่สูสมพูมันออกสมๆน้อยๆเห็นเห็นว่างอยู่ในเก้าอี้
เออนั่นแหละ เอ้ยไปเอาให้ผมเนี่ย
ไปใช้แต่ตอนนี้
มันหายแล้ว
หายแล้วเอา
เขาเอาเก้าอี้ไปแล้ว
เอาเถอะ
ซื้อตัวอย่าง
มันสวยเด้
ผมมีแต่เสือนะ
เออมันไม่แต่
ที่ที่สาให้มาพร้อมกันล่ะทั้งเสือทั้งเกงแบบไล่แบบเดียวกันนี่ล่ะ
ลายเดียวกัน
แกเศร้าเลยเอาสิ่งมันหอมไม่เด้มันไม่ได้ถุง
ถ้าไว้บ่ฮู้ว่าไผเอาไปต้องถามคนเอาไปเด้อ เห็นเห็นมันเปียกน้ำน้
เห็นไฟเราบอกว่า มันห้องป่าบอกสีแต่ว่าสีสมบ่ป่าห้องป่าสีได้ห้องเป็นสีนี้มันอยู่นี่
ำลายนี่แหละ
ป่าสมองมันบอ
เห็นอยู่จ้ะเห็นอยู่บนเก้าอี้เวลาเขาเก้าอี้ไปส่งบ่ว่าเขาไว้บนใด
เอาไว้เพิ่นจะแม่ไม่เมียละป่าถ้าเบิ่งเอาบ่ได้ใส่คนนั้นน่ะที่
นั่นแหละ
ประกาศใส่
เพราะว่า
ไล่ไล่แบบ
ลายเดียวกันเดินคนละสีออกสีชมพูสม
ไม่กล้าใส่หรอกกันว่าใส่แล้วจำไม่โหลด
ของผมไม่ได้เสือนะ
ๆท่านผู้ใดเอาไปใส่
เสือแล้วก็ก็เป็นเสือ
มันเป็นขาคือกันหลักของป่า
เอฟซีเอาเสือมาให้เท่าแล้วเรียกมาเป็นชุดแบบนี้
เป็นหยังอันลือเต้นแล้วก็ลืมมันบ่ลือเต้นแล้วก็ว่างไว้มันบ่
ผมนึกว่ามันถือไปเบิดแล้ว
มือมือโตลือเต้นนั่นแหละตัวว่างไว้
เออนั่นแหละเมื่อตัวเลือเมื่อเมื่อเต้นนั่นแหละบ้างไป
เอฟซีส่งมาให้ลุงตัวไหนลุงแล้วบ่ได้กันใส่วัด
เพราะว่าโอ๊ยเก่งผู้ใดน้อสีงามแต่ว่า
แกยังผักใช่ไรแกไรกันเป็นคนอยู่ใส่ แล้วมันหน่อย
เกือบวิ่ง
ของผู้หญิงว่าป้าลุงบอก
หนาว
ทำไมไม่เลือกเอาเหรอ
ไฟแล้ว
สวัสดีครับ ยังไม่สวัสดีนะครับ
ดูลุงกินข้าวนะ เอฟ ซี
ไม่ได้กินข้าว
ป้าอิ่มแล้วนะคะ เอา บางคนก็กำลังมาปุ่น
หอยนี่ไม่ใส่เลยนะน้ำมนต์ใส่แต่เชอรี่เหรอ
หอยลวกบ่เนี่ย
จากคุณ
ลวกแล้วค่ะลุง
ลวกแล้วก็คุณลุง
ลวกแต่หอยเลยบ่ไม่ได้ปรุงบ่
ตอนแรกเขาว่าจะส้มตำแหละ
กินแล้วป่ะ
ไม่ได้ทอด
ขอบคุณครับ
ตักมาคนโลดไม่ต้องเลือกก็ได้
เราใส่ถุงกันนะเนาะ
บักกะเทียม
ใส่กระเทียม
โอ้ตำใส่กับใบกระเทียมน้ำบอกว่าเป็นแต่หอมคัก
อุ่นบ่เขา
บุญครับ กินข้าวเย็นน้ำก็เอ็นไง
ว่ากล้องนี้มันมีเขาอุ่น
โอ้มันฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ขอบคุณครับ
บอกว่าบ่อุ่นปึ๊บลุงเอาอันห่อนให้เลย
มือบางบ่เหย
เฮ็ดเวียกหลาย
ต้มหอย
ขอบคุณครับลุง
ต้มตำ
คุณน้ำพายสวัสดีค่ะ
ใส่เลย
ขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ
เอิ้นลุงพันมากินน้ำแหน่
ลุงพันธุ์อยู่ใส่วุ
เออน่ะกลับกลับกลับนะ
ลุงบ้านกินหรือเปล่า
น้องเนี่ยทำไมมองเป้าเหรอ รถนั่นล่ะ
เราคือบอกคนแต่เรา
ไม่เดินเนี่ยเดิน
กล่องหมวกนะ